นักข่าวพลเมืองในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวจากริมฝั่งโขงโดยในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับระดับน้ำโขงสูงขึ้นผิดปกติอย่างฉับพลันสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านริมน้ำตั้งแต่จังหวัดเชียงรายไปจนถึงอุบลราชธานีซึ่งปรากฏการณ์น้ำหลงฤดูเช่นนี้เกิดขึ้นในรอบ 50 ปีติดตามรายงานจากคุณคำปิ่นอักษรนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ
น้ำโขงที่เอ่อท่วมอย่างผิดปกติหรือที่เอิ้นว่าปรากฏการณ์น้ำหลงฤดูได้สร้างผลกระทบและความเสียหายอย่างหนักให้แก่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตลอดริมแม่น้ำโขงตั้งแต่เชียงรายนครพนมมุกดาหารและเรื่อยลงมาจนถึงกระทั่งจังหวัดอุบลราชธานี ระดับน้ำที่อยู่บ้านตะมุยตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคม 2556 เป็นต้นมา จนถึงวันที่ 25 ธันวาคม น้ำจึงค่อยลดระดับลงไป ชาวบ้านต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงผลกระทบและสาเหตุของมวลน้ำที่ไหลเอ่อท่วมสูงขึ้นอย่างที่บ่เคยเป็นมาก่อนซึ่งเฮ็ดให้เครื่องมือประมงที่หาปลาและก็เกษตรริมโขงได้รับความเสียหายอย่างหนัก
ธรรมดาเนาะ
ขึ้นตั้งแต่พ่ออีแม่เฮาหันเป็น
ขึ้นอยู่ดอกอันน้ำ
ขึ้นอยู่ธรรมชาติขึ้นแล้วลงก็ลงเลยสินะ
ท่วมน้ำพักบัว
นี่ขึ้นมาแล้ว ปลูกของเต็มที่เลยรวบเอาไปกินเบิด ประชาชนคนไทยกินหยังบ้านี่ กินขี้ดินก็บ่เป็นได้บาทนี่ <laughs> มันบ่เหลือพอดีที่มันท่วม3 สวน 4 สวนเมียงพอดี <laughs> บ่ได้
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ท่วมสูงขึ้นอย่างกะทันหันในเทื่อนี้ได้สร้างความเสียหายบักอย่างหลายชาวบ้านกลุ่มที่มีอุปกรณ์เครื่องมือหาปลาเสียหายกว่า 20 รายส่วนเกษตรริมโขงนั้นก็มีผู้ได้รับผลกระทบกว่า 28 รายทั้งนี้ยังบ่ได้รวมรายย่อยๆที่ปลูกผักแปลงเล็กแปลงน้อยไว้เป็นสวนผักสวนครัวนำแม่วันซึ่งเป็นผู้หนึ่งผู้ที่ได้รับผลกระทบได้พาลงสำรวจพื้นที่เบิ่งความเสียหายและได้ชี้ให้เบิ่งบริเวณที่น้ำท่วมสวนผักริมโขงซึ่งภาพที่เห็นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกษตรริมโขงเท่านั้น
ก็ว่าน้ำคงคือน้ำคงนี่ก็บ่เสียใจนะเว้ยธรรมดาเพิ่นขึงเพิ่นบก ธรรมชาติเพิ่นนี่ อันนี้ยามแล้งนี่ของเฮาอัน เคยปลูกเคยฟังเรื่อง11 12เฮาปลูกไว้ แต่ก็เรื่อง3เรื่อง4เฮาขวดขายหั่นนะเฮาปลูกแล้วก็แล้วไปบ่เคยเป็นจักเทื่อ อันนี้ผมบ่เคยนะเว้ยพักจะเกิดมา
เมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2556 ที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือ MRC ได้แถลงว่าเหตุที่ระดับน้ำโขงสูงขึ้นอย่างฉับพลันนั่นก็เป็นเพราะว่าฝนที่ตกผิดฤดูในทางภาคเหนือของลาวตะวันออกเฉียงเหนือของพม่าและทางใต้ของยูนานซึ่งเกิดขึ้นเทื่อแรกในรอบ 50 ปี จังใดก็ตามประชาชนท้ายน้ำในประเทศไทยจำนวนหนึ่งก็ยังบ่ได้ปักใจเชื่อเนื่องจากทางตอนเหนือขึ้นไปนั้นมีเขื่อนจีนอยู่5แห่งที่กั้นน้ำโขงและอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้ระดับน้ำเอ่อท่วมอย่างกระทันหันจากการเปิดเขื่อนในประเทศจีน ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคงบ่แม่นเทื่อแรกหรือจะเป็นเทื่อสุดท้ายอย่างแน่นอนชาวบ้านต่างพากันวิตกกังวลต่อสถานการณ์ผลกระทบข้ามพรมแดนที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คำปิ่นอักษรนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีรายงาน